อีกูจะไปไหน เดินไปหาโต๊ะนั่งไงนะโอ้กูกินเตี๋ยวอืมแอบดูเจ้าของร้าน ลูกเองด้วยนะโอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ หอมหอม หอมมาก
ได้กินเลยครับ จะได้รู้ของแท้
อันนี้บรรยากาศที่ร้านอยู่ถนน อะไรวะ ลืมไปแล้วอีตาลืม ลืมชื่อถนนไปแล้ว ไหน เขียนหวยเปล่า สักงวดไหมโดนเต็มเต็มๆโอเค
เนี่ย
ได้ออเดอร์แล้วโอเค
เก็บกัว เก็บกัว
โอเค
เก็บกัวหนู
โอเค ไป
เอ้ยใช่
ไปดูดูลุงดูลุงฮะ
เอ้า
แล้วกินเตี๋ยวลุงทศด้วยใช่ไหมโอ้โหฟ้าแลบฟ้าแลบเห็นฟ้าแลบไหมอย่าเพิ่งตก ขอลุงทศขายก่อนอย่าเพิ่งตกอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
นี่ของยายมาแล้ว ว้าว นี่เก๋ทำให้แล้วอ้อมอื้อหือจุดปากอะอร่อย ไปแล้ว เก๋ทำช้าขอโทษครับ โอ้โหอร่อยไหม
โอ้
ตาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สองมือ โอ้โหสอง
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
สองนิ้วเลยเหรอ
โอ้โหอันนี้ของเก๋
เยี่ยมเยี่ยม
อะไรนะ
เยี่ยม
เยี่ยม โอเค
เยี่ยม โอ้ยฝนลงมาลูกเอ้ย
ทำไมอ่ะ
ปลายฝนไม่น่าจะมีฝนลงหรอกแค่ปลายปลายๆมัน แล้วจะได้รีบกลับกันบ๊ายบายลุง
ใช่